วิธีติดกระดุมจากรุ่นนี้จะมีแถมตีนผีสำหรับติดเม็ดกระดุมมาให้ด้วยนะคะและอุปกรณ์ที่จำเป็นเลยสำหรับจักร mechanic นะก็จะเป็นแผ่นครอบฟันจักรค่ะอันนี้จะช่วยให้ ฟันจักรไม่ดึงผ้าไปด้านหลังนะคะก่อนอื่นเรามาติดตั้งแผ่นครอบกันก่อนค่ะแผ่นครอบจะมี ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะ กับรูตรงนี้ใส่ลงไปให้ตรงกันพอดีนะคะ แบบนี้เลยคล้องด้ายล่างขึ้นมาก่อนค่ะ หลังจากที่เราได้เรียบร้อยแล้วติดตั้งตีนผีค่ะ นำผ้าที่เราต้องการติดนะคะ มาวางไว้ใต้ตีนผีและนำกระดุม มาวางไว้ใต้ตีนผีเช่นกันโดยให้ตำแหน่งตรงกลางของรูกระดุม อยู่ตรงกับตำแหน่งตรงนี้นะคะ สำหรับลายที่เราจะใช้ในการติดเม็ดกระดุมนะคะเราจะใช้ลายซิกแซกนะ อันนี้เราจะเลือกลายที่กลุ่มนี้นะคะโดยเลือกลายให้อยู่ตรงกับตำแหน่งตรงนี้ก่อนที่เราจะทำการติดเม็ดกระดุมให้เราลองเทสก่อนว่าเข็มลงรูทั้งสองรูพอดีไหมโดยการหมุนวงล้อด้านข้างเข้าหาตัวนะคะ อันนี้เข็มลงพอดีแล้วเราก็เริ่มเหยียบแป้นเหยียบได้เลยค่ะไม่ต้องเหยียบเร็วนะคะให้เหยียบแบบช้าๆนะคะ แบบนี้ยกเข็มขึ้นนะคะ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็ดึงผ้าออกนำมาตัดที่ตำแหน่งใบมีดตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ แค่นี้เราก็จะได้แล้ววิธีการติดกระดุมสำหรับจักรแมคคานิกง่ายมากๆเลยค่ะและอีกอย่างก็ยังช่วยให้เม็ดกระดุมเรามีความแข็งแรง ใช้งานง่ายค่ะ